เที่ยวนี้มาเปิดที่สุรินทร์ปีนี้มาเปิดที่สุรินทร์
ค่ะ
นะครับ
อ่ะพี่น้องรอถ่าโดนแล้ว เปิดแล้วครับ
เปิดเลยบ่
เปิดตัวมันจะเป็นตัวใดเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เดี๋ยวให้ดูซองก่อน
มาที่ออกมาตรงใจกับพี่น้องเพิ่นเนาะ
ว่าแม่นไปร้อย
แม่น
ครับ
เปิดว่าแม่นไปร้อยเปิดไป
แม่นเป็นร้อยเปิดแล้วบ่นี่
เบิ่งเพิ่นถือว่าพลาด
บ่
ถือว่าใครบ่เบิ่งถือว่าพลาดแล้วเนาะ
อืมภายในปีนี้ปีนี้ปีละครั้งเนาะ
ปีละครั้งบ่นี่
สวัสดี FC ทุกท่านนะ
ให้ปีละเทื่อ
โอ
คะ อยู่กับบ่าวอีสานทิศแก่น
้ย ผมเพิ่งฮู้เด้นี่
แล้ว
เพิ่งฮู้เพิ่งฮู้
แล้ว ปีนั้นที่เปิดสามตัวแตกมันมาค่ะพี่
เออ
ปีนั้นไปเปิดที่อุดร
ครับ
สามตัวแตกเลยตรงๆ
แล้วปีต่อมา
อืม
เขียนให้หางเดียว
เข้าสองตัวป่ะ
หางเดียวเลย
แตกตรงๆ
ปา
ตอนนั้นคำว่าหวยซองดังทั่วไทย
แม่น
ดังทั่วโลก เพราะซองปู่นี่แหละ
ปู่สถานธรรม
แล้วก็มีหลาย ๆ ข่าวที่ออกมามีซองนู่นซองนี่
อืมก็เลยมีซองมา
ครับ
เพราะซองตรงนี้แหละ
ก็เริ่ม เพราะซองนี่ตัวเดียว
ครับ
ตัว
ปกตินี่ซองละหาหมื่นซองละแสน แต่ว่าได้มาซื่อๆกันบ่ครับนี่
ครับ อันนี้เป็นสิทธิ์ของปู่
โอ้สิทธิเอกสิทธิเอกนี่เองอยู่นี่
ปกติแล้วใครไปเอาซองละห้าหมื่น
ครับ อื
อ๋อตะกี้
ม
แต่กี้
หมู่เฮาก็มีบุญนำตัวนี่คนเบิ่งก็มีบุญนำตัวนี่
แต่กี้ มีบุญนำ
ถือว่ามีบุญนำเด้
แมน
เพราะว่าสิได้ได้เบิ่งกันได้ซื่อๆน่ะโดยที่บ่ต้องเสียเงิน
เดี๋ยว
เขาซองละ50,000ซองละแสน
เดี๋ยวก่อนอื่นเขาอธิบายเข้ามาซองละห้าหมื่นแล้วพี่นะ
อ้าว
คือผู้ใดได้โชคก่อนนี่ค่ะบอแมนว่าจู่ๆเอาเงินไปเนาะอันอันนี้คือไปเปิดซองแล้ว
อืม
แล้วคุณได้โชค
อืม
อืม
กลับไปถวายปู่หาหมื่นเพราะว่าปู่เพิ่นกำลังสร้างสร้าง
อืม
โดม
อ๋อ
องค์พระมหาจักรพรรดิ
โดมครอบพระมหาจักรพรรดิกินบ่อเสี่ยง
กิมบ่อเซีย
อ
อื
ื
ม
ม อืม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 
เดี๋ยวจะเดี๋ยว FC บางคนมันจะด่ามาว่าโอ้บ่มีเงินไปเอาดอกหาหมื่นจังซี่
อืม
อ๋อเออเออเออ
เอาก็อธิบายเพิ่นเข้าใจเนาะ
แม่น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 
สองร้อยก็บ่ซื้อเด้นี่
สองร้อยก็บ่ซื้อเด้
อ่ะ
อ่ะอืมครับ
บางคนว่าแต่ให้ฟรีลางเที่ยเห็นก็ยังมาเอาเนาะ
แมน
อันนี้ก็คือเราอธิบายคือคือปูเพิ่นเขียนให้แค่ตัวเดียวคันเจ้าได้แล้วเจ้าได้โชคก็จังค่อยไปร่วมทำบุญ
อืม ครับ
แมน
ไปร่วมทำบุญไปร่วมสร้างสถานปฏิบัติธรรมพรหมปัญโยแม่นบ่ค่ะ
อืม
อ่ะบอกบอกบอกสถานที่อีกครั้งหน่อยค่ะพี่
อ่าสถานที่เนาะอ่าคลิปที่แจ้งเข้าไปก็บอกไปแล้วรอบนึงเดี๋ยวบอกไม่อีกสำหรับ
ครับ
ค่ะ
ท่านที่
เพื่อคนอยากร่วมไปเดิน
ท่าน
บ่บ่ไป
ทางไป
ที่มาใหม่ท่านที่มาใหม่ท่านที่มา
เบิ่งคลิปเนาะท่านที่เขามารับชมใหม่
ค่ะ
ครับ
อ่าสถานที่เอ่อเป็นสถานปฏิบัติธรรมเนาะเป็นสถานธรรมพรหมปัญโยนะครับอ่าตั้งอยู่ที่บ้านข่อยหมู่ห้าตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์
อื
นะครับถ้าผู้ใดอยากเดินทางไปก็ไปได้เนาะ
ม
ปักหมุดไปได้เลยบ่ค่ะ
ปักหมุดไปได้เลยนะครับ อยู่กลางป่าเลยข้างๆจะติดกับลำสะแทดลำสะแทดนี่หมายถึงว่าแม่น้ำที่ยื่นมาจากแม่น้ำมูลอ่าอยู่ใกล้แม่น้ำมูล
อืม ครับ
ตรงนั้นเป็นเป็นบ้านเก่าเมืองเก่านำ
บรรยากาศลมรื่น เป็นเมืองเก่าเป็นนน
บ้านเก่าเมืองเก่า
บ้านเก่า
อืม
เพราะว่าตอนที่ปูไปเริ่มอยู่หันนี่แต่แต่ลางนี่จะเป็นพวกขุดลงไปเนี่ยจะจะเจอพวกเศษหม้อไหกระเบื้องพวกที่ว่าเป็นเป็นบ้านเก่าอ่ะ
อืม
มีกระดูกมีหยัง
ครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวเว้าเว้าเรื่องเล่าให้พี่น้องฟังเดี๋ยวเพิ่นสิบ่เข้าใจเรื่องหวยซองห้าหมื่นนี่
ค่ะ ค่ะ
ปีนั้นเป็นครั้งแรกที่ได้ไปเนาะไปเปิดอยู่ที่อุดรนะครับเข้าสามตัวตรงๆ
ครับ
หลังจากนั้นปู่บ่ได้ให้อีกเด้
ยังอยู่กำลังอ่า
เพราะว่าช่วงช่วงหลังจากนั้นมันเป็นโควิดเป็นอย่าง
หาโมงตรงบ่
ปู่ปิด
ปิดปิดสถาน
อ๋ออีกสิบ
อ่า
ธรรม
นาที
ปิดสถานธรรมก็เข้าไปบ่ได้ ตอนนี้ปู่เริ่มเปิดแล้ว
บ่
เข้าไปได้แล้ว
เพิ่นกำลังกินข้าวกัน
แล้วก็นี่ละเพิ่นก็ให้มาเนาะเพิ่นให้ซองมาในใน
อ๋อหาโมงตรง โอเคครับครับกำลังออกไป
ในช่วงปีนี้ ให้ครั้งเดียวนะครับ ให้ครั้งเดียว
ค่ะ
ครับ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 
อ่ะ
อ่าสวัสดี
ไลฟ์สดขาครับ โอเค
FC เด้อพี่น้องค่ะ
จะถามอะไรต่อ หรือจะเปิดเลยเพราะว่านัดกับ
วันนี้ก็จะเป็นหวยซองนะคะท่านผู้ชมที่
พี่น้องรอมานานแล้ว
พี่น้องรอมานานเนาะ
เอ่อของปู่สถานธรรมนะคะ
เจ๊ตังเพิ่งเพิ่งขึ้นมา เดี๋ยว
อืม
ของปู่สถานธรรมเนาะยังไงก็เพิ่งมาเนาะอ่าท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวรอฟังจากบ่าวอีสานทิศแก่นนะคะ
ให้คุยเมื่อกี้คุยอธิบาย รอเจ๊ตัง
เที่ยวนี้เรามาเปิดที่สุรินทร์
อืม
อืม
นะครับ ครั้งแรกที่เราเปิดไปเปิดที่อุดรเนาะเที่ยวนี้มาเปิดที่สุรินทร์ปีนี้มาเปิดที่สุรินทร์
แล้ว ค่ะ
นะครับ
อ่ะพี่น้องรอถ่าโดนแล้ว เปิดเลยครับ
เปิดเลยบ่
เปิดตัวมันจะเป็นตัวใด
เดี๋ยวให้พี่
เอาฉีก
เอาเดี๋ยว
น้องเบิ่งก่อน
เดี๋ยวให้ดู
พร้อมกัน
มาที่
ซองก่อน
ฮะ
ออกมาตรงใจกับพี่น้องเพิ่นเนาะ
ว่าแม่นเป็นรอย
แม่น
ครับ
เปิดว่าแม่นเป็นรอยเปิดไป
แม่นเป็นร้อยเปิดแล้วบ่นี่
เบิ่งเพิ่นตะกี้ดี
บอครับเพราะว่า
อ๋อไม่มีรอย
นี่ ปู่เป็นคนเอาให้
หวยซอง ครับ
หวยซองนะคะท่านผู้ชม
ไม่มีการเปิดนะครับบ่มีการเปิดบ่มีหยัง
เพราะว่า คันเปลี่ยนซองใหม่ก็เขียนว่า
อืม
ครับ
คือปูดีเนาะ
ครับแอดกับบ่บ่ได้เบิ่งตอนปู่เอาให้ตอนปู่เขียนแล้วปู่เอาใส่ซองนี่ก็บ่ได้เบิ่งนะ
ไหนหันหน้าข้างหน้ามาชัดๆหน่อยพี่หันหน้าข้างหน้ามาเอา
ครับ
ก็คือปู่เอาให้เลยเขียนเขียนแล้วปู่ก็ใส่ซองแล้วก็ยื่นยื่นมาให้แค่นี้
ชัดๆหน่อยอ่าโอเค นี่นะคะท่านผู้ชม อ่าถ้าไป
ปีละเทื่อเพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดแต่ภายในเดือนเดือนนี้เลยบ่รึจั่งใด
ค่ะ
ส่วนมากจะเดือนนี้แหละครับ
ส่วนมากจะช่วงนี้
เดือน
ช่วงนี้เลย
ช่วงนี้คือเดือนนี้
อ่าครับ
อืม
ที่ที่
เดือนนี้
อืม
ไปเปิดอยู่อุดรก็ช่วง
เป็นช่วงทำบุญเนาะช่วง
ช่วง
นี้แหละครับ
นี้เนาะ
ทำบุญ อ๋อครับ
ครับ
นะคะ
นี่อ่ะ
อ้าวแกะเลยครับฉีกค่อยๆฉีกพร้อมๆกันเลย
ปู่สถานธรรมซองห้าหมื่นนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคม
สาธุ FC นะครับผม FC
พ
อ่ะพิมพ์
คิดว่าเป็น
ศสองพันห้า
สาธุ
ตัวไหนนะครับผม
ร้อย
สาธุนะคะ
บ่ฮู้ว่าจะเป็นสองตัวหรือสามตัวเด้อ
หกสิบเจ็ด
เพิ่นให้งวดประจำวันที่เท่าใดนี่ครับนี่
แต่ งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนี่ครับ
หนึ่งมีนา
อ๋อ ครับวันที่หนึ่งนี่เด้อครับ
อ่ะครับ
งวดนี้สิถึงนี่ตัวนี้ อีกบ่จักมื้อนี่ตัวนี้
ปูบอกว่า มีตัวเดียวหางเดียวไหม
โอ้
บ่
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นสองตัวหรือว่าสามตัวเนาะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิด
อ่า
เราก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหน
อืม
แต่ถ้าเป็นเลขสูตรนี่ของปูจะหลายตัวเด้แต่อันนี้ปูบอกว่าตัวเดียว
ครับ
อ
นี่แหละครับที่รอคอยเนาะอ่ะเปิดเลยเนาะ
ืม อันนี้จะเป็น ตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียว
อ่ะรอคอยกันทั้งประเทศครับ
อ่ะ
นะคะ
CFC คิดว่าเป็นตัวไหนนะค้รับ
โอ
อ่าใครเข้ามา
ผมพิมพ์เข้ามาเลย
ลุ้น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 
อย่าลืมกดไลค์
เด้อ
ลุ้นลุ้น
กดแชร์ให้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
เตรียมจดเตรียมแคป
ลุ้นลุ้นลุ้นนี่แหละคำว่าหวยซองครับพี่น้อง
มันเป็นซ่องอีหลีตัวเนาะ
อยู่ในซองนี่เลย
เพิ่นก็ให้เพิ่นบ่ฟ้าวให้แกะเนาะพี่เนาะเขาต้องรอ
โอ้โอ้ยต้อง
มาแล้วชึบ
รอ วันนี้
มี
อืม
นะคะก็
กี่ตัว
อ๋อ
คือปู่ให้
บ่
จะมีกี่
โอ้ให้เบิ่ง
แกะวันที่
ตัวกี่ชุดนี่นะ
คนเดียวก่อนก็ได้เอ้า
ให้เบิ่งก่อนเด้อ
ยี่
ครับครับครับ
สิบหกนะคะ
จะตัวเนาะนี่เนาะ
จะมี
โอ้ยผมเบิ่งแล้วเป็นเลขหกมีเลขหกแล้วมีเลข
อ่ะเบิงเบิง
มีเลขเจ็ด
เจ็ด
คอย
ตัวนี้
คร
อ่ะเบิงคนั
บ
อ่ะ
เบิง
โมเมนต์
ลุยลุยลุย
คนเดียวก่อน
พ่อสอบ่
ลุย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 
หกเจ็ดหรือเปล่าหนึ่งมีนาหก
เฮ้ย
เอาพี่น้อง
เจ็ดหนึ่งมีนาหกเจ็ดหรือเปล่า
ดูด้านนี้เห็นแล้วนะครับ
เจ็ดเก้า
เฮ้ยเจ็ดเก้า
น่าจะมีน่าจะมีทั้งสองตัวและสาม
เหมือนจะเป็นเจ็ดเก้า
สามตัวสอง
ตัว
อ
ตัว
เออ
เอาเปิด
ืมอาจจะเป็นสามตัวบน
ให้เบิ่งข้างหลังก่อนก็ได้
อย่าสั่นอย่าสั่น
สองตัวล่าง
เอ้า ผมบ่ทันเบิ่งข้างหน้าดอก
จังไดคือมือสั่นเฮ้
เอ้ย
เอาก็กลับหัว
ย
เฮ้ย
ห้า
ล่ะ
เอ
เก้าเก้าเจ็ด
้ ย หก
ห้าเก้า
เก้า
ห้าเก้าเก้าหรือหกเก้า
เก้าหรือเปล่ากับเจ็ด
ห้าหกหก
เก้าเนี่ย
เก้า
ก็กลับหัว
หรือห้าหกหก
เอาเอากลับด้านนะครับ
ห้าหกหก
อ่า
ห้าเก้า
เจ็ด
ดู
เก้า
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 ชัดๆนะครับ ดูชัดๆ
ห้าเก้า
เอ้
อ่านี่นะครับ
เก้า
ยห้าเก้า
อ่า
เจ็ดเก้า
เก้าพี่น้อง
ปู
นะครับผม
เออเจ็ดเก้า
พนักงานปูเรียกปู
เขียนเขียนวันที่ลงใส่กระดาษหน่อย
บ่รู้แหละปูเขียน เราบ่ได้ใส่ไม่
เจ็ด
ห้า
เอก
เก้า
เก้าเก้ากับเจ็ด
เออ
ปูอันนี้คือลายมือปู่เลย
เก้าเด้อค่ะ
ลายมือปู
ลายมือปู่
อ๋อเขียนว่า
เอ้า
อ๋อ
เขียนวันที่ใส่เนี่ยให้เพิ่นได้แคปเนี่ย
คือเก่าเก่าเนาะบาดนี้
ห้าเก้าเก้าเจ็ด
เดี๋ยวค่อย
ห้าเก้าเก้า
เก้าเด้อค่ะ
เอาซ่อน
เก้า
แล้วแป๊บนึงอันนี้เอาลายมือ
ปู่สถาน
อ่ะนี่คือ
ปูกัน
ธรรม
อันนี้ลายมือปู
หวยซองเด้อพี่น้อง
ลายมือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หวย
ปู่
ลอกให้
ซองนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเขียนให้ดูชัดๆใหม่
หวยซองหาหมื่นเด้อค่ะปีหนึ่งมีครั้ง
สวยไหมครับ
อีกที
หนึ่งเด้อ
สวยไหมครับ
ปี
นะคะ
อันนี้ลายมือ
ละครั้ง
ท่านผู้ชม
ปู่เด้อปีละครั้งนะครับ
ปีละครั้ง
อ่ะใครอยากโชคดีมีโชคลาภกดไลค์กด
ครับ
เห็นไหมนี่
อ่ะ
แชร์นะคะ
ต่ำหรือสูงไป
แชร์กันไปเด้อแชร์ไปกับปูแชร์กับปูนะครับจะได้ทำบุญกับปูเนาะ
หนึ่งปีมีครั้งเดียว บอพี่
ครับ
อืม
จะได้ไปทำบุญกับปูนะครับ
อ่ะ ห้าเก้าเก้ากับเจ็ด
ครับพี่น้อง
เผาหา
เก้า
เด้อเผื่อ
ไว้เผาหาไว้
ห้าเก้าเก้า
เอาหัวขึ้นหัวลงกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่าเอาลงก่อนค่ะ
สองตัวเจ็ดเก้า
เอาลงก่อนพอแล้ว
ปู่บอกว่าตัวเดียว แต่ทำไมมันมีสองตัว
อ่ะ
ก็บนตัวหนึ่ง
บ่
บนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่ง
ล่างตัวหนึ่งไง
อ๋อ
โอ้อย่างละตัว แม่นบอพี่
ครับ
นะคะ
แต่ที่ไปเปิดที่อุดรสองตัวไม่มี มี
อ๋อ
มีแต่สามตัว
สามตัว อันเดียวเลย
แรกว่านี่ปูอาจจะ
ครับ
เพิ่
แต่เที่ยวนี้
ให้ทั้งบน
นจะให้
ปู่
ทั้งล่าง
จะให้รวยงวดนี้ทั้งบนทั้งล่างหรือเปล่า
อืม
เนาะนะคะ
เอาเขียนเขียนใหม่เขียนสวยๆ
ท่านไปเอาวันมาแต่วันที่เท่าไรนี่ครับนี่
ไปเอาวันที่ยี่สิบสี่ตอนเช้ามืด
บ่
ค่ะ
อ๋อวันที่ยี่สิบสี่
ตีห้าครึ่งมั้งไปเอาเกือบหกโมงแล้ววิ่งไปเอา
ตีห้าครึ่ง
ปู่ย้ำว่ายังไงบ้างคะพี่
บ่
ปู่บอกว่า
ปู่ย้ำว่า อย่าเฝ้าเปิดบ่
จะไปเปิดที่ไหนก็ได้ แต่ว่าขอให้เปิดวันที่ยี่สิบหกเท่านั้น
อ๋ออ้าว
อ๋อ
อย่าลืม
นี่ครับ
โอ
นะครับทำไมเน้นวันที่ยี่สิบหกนะ
้ พี่
เน้นวันที่
ห้าเก้า
น้อง
ไม่รู้
ยี่สิบหก
เก้าเจ็ดเก้าเด้
ไม่รู้ว่ามันอาจ
ทำไมเน้น
อค่ะ
มีส่วนเกี่ยวข้องกันไหมวัน
ยี่สิบหก
มันจะเป็นคำพูด
ที่ยี่หกเพราะอะไรถึงให้ปล่อยวัน ให้เปิดวันที่ยี่หกก็ไม่รู้
เป็นคำพูดที่เป็น
ครับ
อ่าเป็นคำพูด
ปริศนาด้วยนะ
อ่ะ
อย่าลืมเอายี่หกใส่ด้วยได้จะตังว่า
อ่าเนาะอ่ะ
ไม่แน่เนาะ
เนาะ
ทำไมต้องเน้นให้เปิดยี่สิบ
เดี๋ยว
ใช่
หกเนาะ
เดี๋ยว FC จะว่า
ทำไมต้องเน้น
อ้าวปู่ให้แล้วไปเพิ่มให้อีก
อืม
แต่ว่ามันเผื่อมัน
แม่
เพราะว่าปู่บอกว่าให้เปิดวันที่ยี่หกเนาะ
ก็ให้ FC
อืม
อืมพิจารณาเอาเนาะ
พิจารณาเอา
สองหกเด้อพี่น้อง ก็นี่ไงมันเป็นเก้าเก้าสองตัว
เปิดแล้วนะครับ
แล้วก็อาจจะเป็นสองหกก็เป็นได้หกหกเก้าเก้าไหม
ซองห้าหมื่นปู่สถานธรรมเปิดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
บางทีจะ
ถ้ามันกลับด้านนี้มันจะเป็นตัวอะไรนี่
หกหกหก
เอาเอาหัวลงนี่เอาหัวกลับนี่
หกสองสองหก
อ่ะ
เบิ่งพี่น้องบ่มีไผรักเบิ่งเลยเปิดก็เปิดบ่ได้
ไม่รู้แหละครับก็ตามนั่นแหละ
แต่
ห้า
ครับ
ว่า
เก้าเก้ากับเจ็ดเก้าเท่านั้นแหละนะครับ
ใช่แต่เรา
นี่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 
หวยซอง
ก็เอ่อ
นี่
ปู่สถานธรรม
อาจจะคิดไปเองด้วยเนาะ
ตามนี้เลยนะครับ
ก็ให้พี่น้องนำ
นะคะ
ว่าหิวปิดแล้ว
ไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ขอให้ท่านเฮงๆ ปังๆ นะครับผม
รวยๆเด้อพี่น้องค่ะ
อ้าว
พี่
อ่ะแชร์แล้วค่ะห้าแชร์
เอาเถอะเดี๋ยว
มาใส่กล้องนี้ด้วย
นะคะ คุณสุจิตาขอบคุณมากนะคะ
อ่า เดี๋ยวให้ดู
ใครเข้ามาฝากกดไล
เอางั้นงั้นเอาอันนี้
ให้ดูที่เขียน
ค์กดแชร์
เนาะ
ใหม่จะได้ดูชัดๆเนาะเพราะว่าปู่เขียน
อ่า
มันก็ชัดแล้วแหละ แต่ว่า
เอาอีก
ให้ชัด
เนี่ย
อย่า
กว่าเดิมอ่ะให้ชัด
อันนี้แจงแจง
อย่าเขียนให้
กว่าเดิม
มาสามตัว
อ่าเขียนไอ้สองสองหกลงน้ำอยู่บ่
ดูใหม่อีกที
บอบอเขียนเพราะว่าปู่ไม่ได้ให้
บ่ต้องมันบ่ให้ ให้พี่น้องจำเอาเนาะ
อ่าแมน
อ่ะ
อ่ะเอามาเดี๋ยวขอแคปหน่อยอย่างงี้
อ่ะโอเค
อ่ะนี่เปิดแล้วนะครับ
ขอแคปหน้าจอเนี่ย
เปิดสดๆร้อน
เปิดสดๆร้อนๆแคปเอาเลยเด้อ
สถานธรรมนะครับทองห้าหมื่น
อ่ะแคปหน้าจอนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะเอาหันช้าๆทีละกล้อง
ๆอ่ะ
หัน
เนาะนะคะ เพราะว่ามีหลายกล้องนะคะ
ได้ไหม
ทีละกล้องนะคะท่านผู้
โอเคได้
ห้าเก้า
ชม
ครับ
เก้า
อ่ะห้าเก้าเก้าเจ็ด
อ่ะ
เก้า
เก้าห้าเก้าแล้วก็เก้าเก้านะคะปู่
ห้าเก้าแล้วก็เก้าเก้า
อ่ะ
สถานธรรมนะคะ
มีแค่นี้
ครับ
ซองห้าหมื่นนะคะ
ห้าเก้าเก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเก้าเก้า
บนล่างอย่างละ อย่างละหาง
เก้ามาแรง
เก้ามาแรง
อย่างละเม็ดเนาะ
เอาหันมาทางนี้
ดีพี่น้องเก้า
ค่ะอ่ะ
อ่ะโอเคครับ
นะค่ะ
มาแรง
เฮงๆ
อ่ะทางนี้
ห้า
รวยๆค่
ก็ไม่ได้หรอก
เก้าเก้าเ
ะ
ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืม
จ็ดเก้าห้าเก้าเก้าเก้าเด้อค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่อง
นี้อย่าลืมกดไลค์
อ่ะนี่เลยเปิดแล้วนะครับซอง
ด้วยนะคะ
ให้กับทาง
ที่
ค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะ
หรือว่าต้องกดตามไว้เลย อีกสักครู่นะครับอีกไม่เกิน
สวัสดีค่ะ